ครับ มาชมเจ้า ดีแม็ก สี่ประตูครับ ลำนี้ก็มาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จัดเป็นอุปกรณ์รอบนอกรอบคันนะครับก็จะเป็นกันชนท้ายนะฮะ เนี่ยกำลังเปลี่ยนนะครับ กันชนท้ายบันไดข้าง ของเราก็จะมีเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ สี่คูณสี่ สี่คูณสอง ได้หมดนะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง กันชนหน้ากันชนหลังกันชนท้าย roll bar นะครับ ก็มีครบวงจรนะครับ สนใจก็ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ก็อุปกรณ์ออฟโรดบันไดข้าง roll bar บัน กันชนหน้านะครับกันชนหน้ากันชนหลัง ได้หมดนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็จะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยได้หมดนะครับ ก็สนใจก็ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ลองแวะเข้ามาชมดูนะครับ